น้องพี่ครับมันข้างล่างมันก็ยังระบายได้นะลูกข้างล่างมันก็ระบายได้ลูกไม่ใช่เป็นไงล่ะตรงนี้สิลูกอัญชริยะเอาไว้ข้างในอัญชันยะนี่ละสวยกว่าพี่หนูมานลดอะไรตรงนี้ลูกพี่มานลดนี่นี่นี่พี่พี่ลดนี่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 ตรงขาหมามีนี่ไม่ใช่หมายถึงว่าต้นไม้ตรงขาไม่ใช่ขาหมามีเยแม่ครับเขาบอกว่าแม่ครับหมา เขาตอบว่าไงลูกชินใจแค่ชินใจแค่จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ชินใจมพ่อกไหนเน,นั่งกับน้องพีมันทำไมอะลูกทำไมอยากให้พ่อไปนั่งด้วยครับเพราะว่าไม่พีผมนั่งกับน้องพีแล้วข้างอะใครอะครับรโอ้ไม่มีใครหรอโอ้ไม่มีใครหรอโอ้ ไม่มีใครหรอวิธีก็นั่งอยู่ด้วยไงครับโอ้ม oh, ไม่มีคนนั่งทางขวา